10.
อะไรเนี่ย ลองสุ่มหน่อยดีกว่า
ว้าวได้ infinity เลยเหรอเนี่ย
ไปบอกเพื่อนดีกว่า
เราเลิกเป็นเพื่อนกันเถอะอีจน ไปแต่งตัวละใบหน้าที่กรอกตาไปมา
เอาอะไรของมันว่าไปแต่ลงตัวดีกว่า
อะไรของมันว่าไปแต่งตัวดีกว่า หากอลุ่มดีกว่า
สนใจเข้ากลุ่มเราไหม
สนใจ
ในกลุ่ม
ทุกคนเรามีเพื่อนใหม่แน่เขาขอเข้ากลุ่ม
ได้
ได้
Omega 2003 at .this beat 351.
สวัสดีนะทุกคน
สวัสดี เรามาแนะนำตัวกันเถอะ
โอ
ก็ได้
โอเค
เค
เราชื่อเนสเบตอายุ 18
เราชื่อแพรวอายุ 16
กูชื่อไบโดอายุ 18
พูดดีๆกับเพื่อนหน่อย
กูไม่แคร์อีควาย
เอาอีนี้ เราชื่อโบนัสอายุ 19
ทุกคนไปเล่นสองกันไหม
เอาดีเราชอบแมปนี้
เป็นยังไงบ้างสนุกกันไหม
มึงทำกูแพ้หมดเลยอีควายสันดานหมาควยแตดอ
หยุดพูดได้แล้วอีเด็กเหี้ย จริง
เออก็ได้ว่า
โทรกับเราไหมอีแพรว
ก็ได้ว่า มีไรเหรอ
กูจะเตะมึงอีเหี้ย
แล้วจะเตะกูทำไมอีดอก
ก็มึงจะมาแย่งทีมกูไง
กูไม่ได้แย่งอีควาย
กูไม่เชื่ออีเด็กเหี้ยควยปัญญาอ่อนสันดานหมาควายแตก
อ้าวอีเฮียนี้ออ
แล้วไงว่าอีสัตว์
แล้วมึงเป็นเฮียอะไรอีสัตว์
กูเตะแล้วนะบายอีควาย
ไม่นะ
ทำไมสองคนนั้นคุยนานจังเลย
มาแล้ว
แล้วแพรวล่ะ
มันบอกอยากออกเองดึกล่ะเรานอนแล้วนะ
กดไลค์50 อันมาต่อนะ